สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องรอยยิ้มแห่งความสุขนะคะ วันนี้นะคะคุณครูแพนพามาดู บอนสีสวยๆบ้านๆเรานะคะ อ่าสำหรับต้นนี้นะคะเราซื้อมาในนามของ บอนสี หัวใจชมพูนะคะ อันนี้แม่ค้าก็บอกว่าแม่ค้าเขา เขาให้มาในนามอ่าขายให้ในนาม บอนสีหัวใจชมพูนะคะ อ่า เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ไปดูในเน็ตก็ ก็ยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะทุกคนแต่น้องใบใหญ่มากแล้วก็สวยมากจริงๆนะคะ อันนี้คือ อ่าน้องมีลูกแล้วนะคะทุกคนมีมีลูกเล็กๆสวยงามนะคะนี่คือแบบ อันนี้คือลูกเล็กๆก็ยังไม่ชัดเจนนะคะเป็น เป็นรูปดาวอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ ลูกเล็กๆนะคะ ก็มีสี่ห้าต้นนะคะสี่ห้า กอเนาะ สำหรับต้นนี้นะคะคือ จะถามทุกคนว่าราคา สองร้อยห้าสิบเหมาะสมไหมคะทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงนะคะแต่ว่า เราไปร้านต้นไม้แล้วเราก็ตกหลุมรักน้องนะคะแล้วน้องเป็นสีชมพูสวยมาก แล้วก็มีหลายต้นด้วยอย่างนี้นะคะ เราก็เลยซื้อมา อันนี้บอนบ้านๆเรานะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนที่ดูคลิปแล้วนะคะว่าถูกหรือแพงยังไงก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะทุกคน ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็พามาดูบอนบ้านๆสวยๆค่ะ ดูแล้วมีความสุขนะคะขอให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยค่ะสวัสดีค่ะ